มี
เออ
หอยก็ไม่มี
<laughs>
ใช่ คือมันพิเศษตรงที่ว่ามันเน่า
อืม
มันจะมีกลิ่นกลิ่นของหนูอยู่อ่ะ
มันคือกลิ่นอะไรคะ
มันคือกลิ่นอะไรคะ
กินที่ไม่ซักตุ๊กตาไง
ซักซัก
ฮะ
แต่ว่ามันจะมีกลิ่นกลิ่นเอกลักษณ์
อืม
เอกลักษณ์ของหนูก็คืออาจจะมีกลิ่นน้ำลายบูดบ้างอะไรบ้างเวลานอนอะไรแบบเนี้ยแบบก็จะ แต่คือติดมันคือ
ทำไมไม่ซื้อตุ๊กตาหมีตัวใหญ่เลย
มันแบกไม่ไหวไง อันนี้สมมติว่าเราไป the airport
เอาที่มันเป่าลมดิก็พับไป
อู้อาจารย์จะไม่หายุ่งยากเนาะ
บอจังซี่ที่มันมีตัวตุ๊กตาแบบนั้นที่เราเขาแถมสูบด้วย
อันนี้โมย
สมมติว่านี่ใช่ไหม
แล้วมันจะกอดได้บ่
อ่าสมมติว่าไอ้แม่พลอยถือสิ
เอาแม่พลอยแม่พลอยแม่พลอยทำงานหน่อยแม่พลอย
ถือนะ ถือถือหน้าถือหน่อย ถือหน่อยมันจะมี
อืม
แม่พลอยไม่ทำงาน
ตุ๊กตาเคยเห็นตุ๊กตานี้ไหมเดี๋ยวจะแนะนำเดี๋ยวแนะนำ
อ่ะฮะ
ตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ใช่ไหม
อ่ะฮะค่ะ
ก็ก็คือ ที่มันน่ารักที่ที่เด็กมันชอบเล่นเนี่ยมันจะตัวใหญ่มาก
อ่ะหมีตัวใหญ่อ่ะ
แล้วคราวนี้สมมติว่าตรงไปรอถ่ายรายการเงี้ย
อ่ะ
ก็พับพับเลยพับมันจะได้ได้แค่นี้
ตรงตรงนี่คือเ
อ่ะ
ตั๊กแตนครับพี่
ขาเรียกกันนะ
แล้วก็แต่นะเขาเรียกหนูมายี่สิบปีแล้วไอ้ตรง
สมมติว่า มันมันจะได้แค่นี้ใช่ไหม
อ่ะ
แล้วก็พับใส่กระเป๋าไปคราวนี้ พอเราจะนอนนี่เราพักเวลาเราพักถ่ายรายการแล้วก็เอามาแล้วก็เขาจะแถมสูบแล้วก็สูบลม แกก็สูบเลยสูบ
โอ้
สูบ
กว่าจะได้กอดนะแม่เนาะ
สูบหมีขึ้นมา สูบหมีขึ้นมา เออ เอามันมันง่ายในการไม่มันง่ายใน
ง่ายในการพกพา
มันหมายว่าแบบพกพามันสะดวก
แล้ว
อืม
แต่ต้องพกเครื่องสูบอ่ะ
มันก็กอดมันก็ใหญ่ไปเอาแค่นี้ก็พอมันก็
เอาเวลาเวลาเรานอนเรานอนพิงหรืออะไรมันเสร็จแล้วเราก็เราก็ปล่อยลมออกก็พับ
ปล่อยลมออก
ไม่คือแบบนี้มันง่ายมันง่ายตรงไหนรู้ไหมสมมุติว่าหนูไป airport ใช่ไหม
อืม
เอ่อขึ้นเครื่องบินใช่ไหมหนูง่วงหนูก็อืบ อย่างนี้สมมติหนูหนาวหนูก็กอดอืบ
อืม
อืม
อ่ะสมมุติว่าหนูมีหิ้วกระเป๋าไปนี่กระเป๋าโดเรมอน
แล้วชื่อจริงมันชื่ออะไร
อ่ะชื่อน้ำตาลไหมนี่สมมติหนูหนูก็เอาใส่กระเป๋าหนูก็ยัดได้เลยนี่แค่นี้
น้ำตาลไหมนามสกุลอะไร นามสกุลอะไร
อืม
นี่นี่มันก็ยัดได้
นามสกุลอะไร
มวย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 พาคินไง
โอ้ยพากิน
เนอะ
มวยพาคินไง
เอาหมดแล้ว
มวยพาคิน ก็คือมันมันก็ง่าย
save เข้าตรงกลางก่อนค่ะ
อืม
มันมันปิดไปเลย
เนี่ย
อืม
มันอ่ะมันปิดมันปิด save ใหม่
เด้ง
save ใหม่ save ใหม่
อันนี้ก็เป็นกระเป๋า
มันเด้งออก
อือ อาจารย์
ส่วนตัวนะฮะ
พี่เย็นไปเรื่องอะไรของหนูมาเนี่ย
อ่าถ่ายต่อเลยค่ะ
ใช่พี่กะจะซ่อนแต่แรกแล้วล่ะมัน
นี่
พี่เห็นว่า
กระเป๋ามันไม่มีอะไรเลยเอาใส่โทรศัพท์ได้อันเดียวสองอันเต็มที่
พี่เย็นพี่เย็นเห็นเห็นผมไหมครับที่พี่เย็นถ่ายอยู่เห็นผมไหม
เนี่ย
เห็นเห็นเห็น
ทำไมฮะ
อย่าอย่าเอาเอาเป๋าออกสิเอาเป๋าออก
อ่า
ทำไมอ่ะ
โอ้โหกระเป๋านี่มันมันมันดูหรูหรามากนะ
หรูเหรอ
มันไม่เข้ากับชุดเองชุดเองเหมาะไปเต้นรถบัมมากเลย
สกอยไงสกอย
ฮะ เหมาะไปเต้นรถบัมมากเลยเนี่ย
อ่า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 
เออ
เอออาจารย์ทำดนตรีอันนี้ให้หน่อยดิ
อะไร
ไอ ไออะไรวะไอที่มันต้องแฮระอะไรอะ
เอ็นวิสเหรอ
เออเอวิสเอวิสทำให้หน่อยทำหน่อย
ปะปะโปโป
เนี่ยเนี่ยอาจารย์ให้อาจารย์เย็นเนี่ย
อ่ะอ่ะ ทำทำให้หน่อย
โปโป
ทำให้เนี่ย
อาจารย์ยิน
ให้อาจารย์เย็นทำให้
โปโป
อ่ะ
เนี่ย
อาดับ โปโปอาดับโปโปอาดับโปโปอาดับ
ทำไมหนูไม่เข้าจังหวะ หนูเข้าจังหวะ
อืม
ไม่เหนื่อย
กล้ามใหญ่เนาะเองมั้ย
กล้าม
อันนี้ชม
กล้ามใหญ่ ไม่ไม่
ชมใช่ไหม
ดู ดูแข็งแรงอ่ะ
อ๋อดู
กล้ามใหญ่ กล้ามใหญ่
มันคือคำชมใช่ไหมพี่ยิน
เขาก็ชมกันแบบนี้แหละ
สมมติว่า สมมุติว่าไม่ได้ทำงานร้องเพลงอาจารย์มีอาชีพแนะนำอันหนึ่ง
อะไรคะให้หนูเหรอ
ดูแลลานมัน
จริงอะ
ดูแลลานมันกับกับโรงสีข้าว
โอ้ย
มันเป็นยังไงอะดูแลร้าน
แบกกระสอบเนี่ยมึงเอ้ยน้องกูเนี่ย
หนูถามหน่อยว่าทำไมที่มาที่มา
ถือว่าเป็นตัวท็อปของจังหวัดเลยเหรอถ้ามันได้ทำงานนั้น
ทำไมหนูต้องเป็นเจ้าของลานมัน
ฮะ ฮะ
ทำไมเพราะ
เอาแบกกระสอบมันสำปะหลังเนี่ยเธอแต่ขนผู้ใดขนลงแล้วคนเขามันมาขายเอาเขาเปลือกมาขายอย่างเดียว
adventure ออกแนว
นี่มันต้องสันน้ำตัวเอ้ยนี่แขนใหญ่กว่าอาจารย์อีกดูดิ
ออกแนว
นี่ดูดิ <laughs> เอาอีหลี ว่าได้ว่าเล่นนะเนี่ยมาดูดิยืนดิยืนดิ
เขาออกจะนางแบบโถ่เอ๋ย
ยืนดิ ยืนดิ
โห
ยืนยืนยืน
หนูเป็นนางร้ายป้ายแดงช่องสามนะ
ยืน อ่ะยืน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 ดูดู นั่น นั่น ทำงานทำ
ได้โพสโอ้โหโพสแบบตัวแม่
ทำ
อ่า
ตัวใหญ่ตรงไหนหนูก็น่ารักหนูพี่เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ
ฮะ
a little a little ผู้หญิงตัวเล็กๆหน้าทนุถนอม
ตัวเล็กตรงไหนวะเนี่ย ฮะ
หน้าทนุถนอมอาจารย์
อืม
ผู้ชายที่มาจีบหนูแต่ละคนเขาบอกอุ้ยน่ารัก ทนุถนอม
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
เหรอ
ตัวแหล่ด้วย
เหรอ อืม
โหแต่คิดได้ไงเนี่ยให้หนูไปลานมันเนี่ย
เออ
อารมณ์เสียตรงลานมันนี่แหละลานมันไม่เท่าไหร่แต่เกลียดตรงไหนรู้ป่ะกลิ่นมันแรงมากอะลานมันอะ
หรอ
ไม่ไม่หมายความว่า คนที่จะนั่ง
คืออาจารย์วางอนาคตไว้ให้หนูแล้วอ่าต้อง
ทำงานดังนั้นเนี่ยต้องแข็งแรงมากต้องแข็งแรงมาก คือต้องเป็นคนแข็งแรงคือ
แต่ไม่คิดว่าหนูจะหมดแรงมั้งเหรอ
อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะหน่วยก้านต้องแข็งแรงอ่ะ
โห
ทำงานอ่ะ
ถึกถึก
โอ้โหถึกเลยหนักกว่าอีกเว้ยทางนู้น โอ้ตายแล้ว
เขาชมเขาชม
ดีนะถึกถึกดีกว่าคำว่าปึกนะคะ โอเคเขาชม
ใช่ไหมแค่นี้ใช่ไหม
อ่ะ
แล้วก็พับใส่กระเป๋าไปคราวนี้ พอเราจะนอนเราพักเวลาเราพักถ่ายรายการแล้วก็เอามาแล้วก็เขาจะแถมสูบแล้วก็สูบลม อาจารย์ก็สูบเลยสูบ
โอ้
สูบ
กว่าจะได้กอดนะแม่เนาะ
สูบหมีขึ้นมา สูบหมีขึ้นมา เออ
เพื่อ
เอามันมันง่ายในการไม่มันง่ายใน
ง่ายในการพกพา
มันหมายว่าแบบพกพามันสะดวก
แล้วมันก็กอดมันก็ใหญ่ไป
อืม
เอาแค่นี้ก็พอมันก็
เอาเวลาเวลาเรานอนเรานอนพิงอะไรมันเสร็จแล้วเราก็เราก็ปล่อยลมออกก็พับ
ไม่คือแบบนี้มันง่ายมันง่ายตรงไหนรู้ไหมสมมุติว่าหนูไป airport ใช่ไหม
อืม
เอ่อขึ้นเครื่องบินใช่ไหมหนูง่วงหนูก็อืบ อย่างนี้สมมติหนูหนาวหนูก็กอดอืบ
อืม
อ่ะสมมุติว่าหนูมีหิ้วกระเป๋าไปนี่กระเป๋าโดเรมอน
อืม
แล้วชื่อจริงมันชื่ออะไร
อ่ะชื่อน้ำตาลไหมนี่สมมติหนูหนูก็เอาใส่กระเป๋าหนูก็ยัดได้เลยนี่แค่นี้
น้ำตาลไหมนามสกุลอะไร นามสกุลอะไร
อืม
นี่นี่มันก็ยัดได้
นามสกุลอะไร
มวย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 พาคินไง
มวยพาคิน
อ๋อ
อ่า มวยพาคินไง มวยพาคิน
เขาก็ไปได้ของเขานะ
ก็คือมันมันก็ง่าย
อืม
เนี่ย มันเอามันปิดมัน
อืม
มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปิด save ใหม่ save ใหม่ save ใหม่
อันนี้ก็เป็นกระเป๋า
อู้ยอาจารย์
ส่วนตัวนะฮะ
พี่ยีนไปเรื่องอะไรของหนูมาเนี่ย
ใช่พี่กะจะซ่อนแต่แรกแล้วล่ะ
นี่
พี่เห็นก็
กระเป๋ามันไม่มีอะไรเลยเอาใส่โทรศัพท์ได้อันเดียวสองอันเต็มที่
พี่เห็นพี่เห็นเห็นเห็นผมไหมครับที่พี่ยืนถ่ายอยู่เห็นผมไหม
เนี่ย
เห็นเห็นเห็น
ทำไมฮะ
อย่าอย่าเอาเอาเป๋าออกสิเอาเป๋าออก
อ่า
ทำไมอ่ะ
โอ้โหกระเป๋านี่มันมันมันดูหรูหรามากเลยนะ
หรูเหรอ
มันไม่เข้ากับชุดเองชุดเองเหมาะไปเต้นรถบัมมากเลย
สกอยไงสกอย
ฮะ มันเหมาะไปเต้นรถบัมมากเลยเนี่ย เออ
เออ อาจารย์ทำดนตรีอันนี้ให้หน่อยดิ
อะไร
ไอ ไออะไรวะไอที่มันต้องแทรัอะไร
เอ็นวิสเหรอ
เออเอวิสเอวิสทำให้หน่อยทำหน่อย
ปะปะโปโป
นี่นี่อาจารย์ให้อาจารย์ยีนเนี่ย
อ่ะอ่ะ ทำทำให้หน่อย
โปโป
ทำให้เนี่ย
อาจารย์ยิน
โปโป
ให้อาจารย์ยีนทำให้เนี่ย
อ่ะ
อาดับโปโปอาดับโปโปอาดับโปโปอาดับ
ทำไมหนูไม่เข้าจังหวะ ไม่เข้าจังหวะ
อืม
ไม่เหนื่อย
กล้ามใหญ่เนาะเองเนาะ
กล้าม
อันนี้ชม
กล้ามใหญ่ ไม่ไม่
ชมใช่ไหม
ดูดูแข็งแรงอ่ะ
อ๋อดู
กล้ามใหญ่ กล้ามใหญ่
มันคือคำชมใช่ไหมพี่
ก็ชมกันแบบนี้แหละ
สมมุติว่า สมมุติว่าไม่ได้ทำงานร้องเพลงอาจารย์มีอาชีพแนะนำอันหนึ่ง
อะไรคะให้หนูเหรอ
ดูแลลานมัน ดูแลลานมันกับกับโรงสีข้าว
เป็นยังไงอะดูแลร้าน
แบกกระสอบเนี่ยมึงเอ้ยน้องกูเนี่ย
หนูถามหน่อยว่าทำไมที่มาที่มา
ว่าเป็นตัวท็อปของจังหวัดเลยล่ะถ้ามันได้ทำงานนั้น
ทำไมหนูต้องเป็นเจ้าของลานมัน
ฮะ ฮะ
ทำไมเพราะ
เอาแบกกระสอบมันสำปะหลังเนี่ยเธอแต่คนผู้ใดขนลงแล้วคนเขามันมาขายเอาเขาเปลือกมาขายอย่างเดียว
adventure ออกแนว
นี่มันต้องสันน้ำตัวเอ้ยดูแขนใหญ่กว่าอาจารย์อีกดูดิ
ออกแนว
นี่ดูดิ <laughs> เอาอีหลี วันนี้ว่าเล่นนะเนี่ยมาดูดิยืนดิยืนดิ
เขาออกจะนางแบบทั่วเอ๋ย
ยืนดิ ยืนดิ
โห
ยืนยืนยืน
หนูเป็นนางร้ายป้ายแดงช่องสามนะ
ยืน เอายืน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 ดูดู นั่น นั่น ทำงานทำ
ได้โพสโอ้โพสแบบตัวแม่ได้
ทำ
เออ
ได้
อ่า
ตัวใหญ่ตรงไหนหนูออกจะน่ารักหนูเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ
ฮะ
a little a little ผู้หญิงตัวเล็กๆหน้าทนุถนอม
ตัวเล็กตรงไหนวะเนี่ย
หน้าทนุถนอมอาจารย์
อืมฮึ
ผู้ชายที่มาจีบหนูแต่ละคนเขาบอกอุ้ยน่ารัก ทนุถนอม ตัวเล็ก ตัวเล็ก
เหรอ
ตอแหลด้วย
เหรอ อืม
โอ้แต่คิดได้ไงเนี่ยให้หนูไปลานมันเนี่ย
เหรอ
อารมณ์เสียตรงลานมันนี่แหละลานมันไม่เท่าไหร่แต่เกลียดตรงไหนรู้ป่ะกลิ่นมันแรงมากอะลานมันอะ
ไม่ไม่หมายความว่า คนที่จะนั่ง
คืออาจารย์วางอนาคตไว้ให้หนูแล้วอ่าต้อง
ทำงานตรงนั้นเนี่ยต้องแข็งแรงมากต้องแข็งแรงมาก คือต้องเป็นคนแข็งแรงคือ
แต่ไม่คิดว่าหนูจะหมดแรงมั้งเหรอ
อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะหน่วยก้านต้องแข็งแรงอ่ะ
โอ้
ทำงานอ่ะ
ถึกถึก
โอ้โหถึกเลยหนักกว่าอีกเว้ยทางนู้น โอ้ตายแล้วดีนะถึกถึกดีกว่าคำว่าปึกนะคะ โอเค
โอ้หลายกล้องโอ้โหดูฮะดูไปกล้อง
ไม่ยอมหรอกค่ะแต่ละคนไม่ยอมกัน
นี่ นี่
อย่าลืมอย่าลืมคลิปท่องโลกคลิปท่องจักรวาลของพี่ยีนท่องโลกของพี่วสุ
ใช่ ฝากชื่อรายการไว้หน่อยสั้นๆ
ชื่อรายการว่าศิษย์สองจานพเนจร
โชเด ปิดคลิปนี้ครับสิบสอง
ปิดต้องปิดหน้าตัวเองเปล่า
เออไม่ใช่สิเอาเหรอ
เออปิดหน้าตัวเอง
ปิดยังไง
ก็แล้วแต่
ก็หยุดไปก่อน
ก็แล้วแต่แล้วก็หัน
เอ้านี่อะไรเนี่ย
เสร็จยัง
อ๋อถ่ายเหรอ
ได้อยู่
ถ่ายเหรอมาส่องดูอะไรล่ะเนี่ย
อืม
เออเนี่ย
โอเค
ถ้าจะถ่ายเหรอคะก็ไปห้องน้ำดิ
ครับ
บอย คนละทาง
เดี๋ยวไปตัดต่อ
นี่อาจารย์
พวกนี้ส่วนมากไม่ค่อยตัดต่อใช่ไหม
อาจารย์กินปลาแข็ง
อืม
ปลาแข็ง
ปลาเข็งปลาเข็งปลาเข็ง
ปลาเข็ง
ไอ้ไอ้ตรงตรงเขาไอ้ลองลองลองดึงแขนดึงแขนขึ้นแล้วแล้วทำงี้ดิ
อาจารย์เนี่ย อาจารย์จะมาอะไรกับ
ทำงี้ดิทำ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 เก่งกล้ามกันหน่อยดิ
เนี่ยเนี่ยอาจารย์ให้เนี่ยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเก่งเก่งกล้ามกันดิ
เอา
ไอ
ดึงลง
เจอ
อาจารย์อ่า
โอเคโอเคโอเค
หรือ
จะเป็นแบบอะไรกับ body
โอเคถ่ายเลยถ่ายเลย
อ่ะ
ของตั๊กแตนชล
ฮะ
เบ่ง
ดา
ทำไม
เบ่งเบ่งแขนกล้ามมา
นะคะตอนนี้
โอเคให้ดูเบ่งเบ่งเบ่งแขนกล้าม
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาต้องหงายหลัง
อ่ะอ่ะ
เบ่งขึ้นเก่งขึ้นมาเก่ง
เก่งเลยเหรอ
เก่งขึ้นมา
อ่ะ
เก่งขึ้นมา
อืม
เซฟใช่ไหมครับ
อืม
เก่งขึ้นมา โอ้ โอ้โหมันสันนักมวยชัดๆฮะ
โอ้โห
นี่เล็กลงเยอะแล้ว
อาจารย์นะ
ฮะ
ผอมแล้ว
ผู้ชายแล้วอาจารย์เอาคลิปนี้ไปออกแล้วคนผู้ชายไหนเขาจะจีบหนูอ่ะเขาก็กลัวหนูหมดดิ
จัดลงรูปแล้ว เอาลงเยอะ
เอาดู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 แขนจานแค่นี้ดูดูดูแขนเองเนี่ย
เร็ว
ดูดู
นี่ให้ไอ้ทางนู้นมันถ่ายให้นะอ่ะเนี่ยอ่ะอ่ะเด้ออ่ะนะอ่ะอาจารย์มานี่มา
อ่า นี่
ไหน
อ่า นั่นเองใหญ่แขนใหญ่กว่าจานอีกอะ จริงๆเราเราดูงัดข้อด้วยนะงัด
งัดคออ๋อได้ได้ได้มามางัดคอมา
คนแบบ
มาเชื่อ
โชว์พลัง
พี่ยิน
มา
พี่ยินหยับนิดนึงตรงนี้
โชว์พลัง
มา
มาหนูจะลองงัดข้ออาจารย์ หนึ่ง
เอาจริงอะ
หนึ่งสิทธิ์กับสองจานงัดข้อกัน
มา
โอ้เดี๋ยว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 
โอ้หนูถนัดขวา
เดียวทำมา อ่า
อืม อืมนะบาทเนี่ย
ทำไมมันสันใหญ่อันนี้มัน
บาทเนี่ย
มันลองดูดิมัน สันใหญ่มากใช่ไหม
อาจารย์หนูให้เวลาอาจารย์กินน้ำก่อนเชื่อหนูเดี๋ยวอาจารย์หมดแรงจริงอ่ะอ่ะกินน้ำก่อนอ่ะ
โอ้ ย
อืม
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 อ่า
มาเลยอุ้ยขอบคุณมากค่ะ
ครับ
อาจารย์ว่าอาจารย์จะแพ้หรือชนะหนู
ไม่อยากอยากอยากดูเฉยๆว่ามันมันสันใหญ่ขนาดนี้มันแรงขนาดไหน
ไม่ไม่ต้อง
มันหมดแล้ว
เราต้องมีพนัน
วัตถุถนัดไหน
ฮะ
หมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
ถนัดขวา
มันก่อนแม่
ผมผมยังไงก็ได้พี่ผมยัง
นี่
ขวา
ไงก็ได้พี่
ขวาแหละสัญญา
มามา
เอาหนูขวา
แต่เดี๋ยวมัน save เอง
อ่ะ
save ก่อน
อาทายกัน
อย่าห้ามห้ามมือเท้าห้ามมือเท้าอย่างนี้นะ
บอกบอกเดี๋ยวเพิ่ง
ห้ามดันเหรอคะ
อืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอาจารย์ยิน
น้องตวงต่อสองหนึ่ง
มัน save อยู่
ออกสุด
ว่าหนู
เขาเรียกอะไรเขา
แรงนะ
ชนะเหรอ
เรียกเขาเรียกอะไรนะ
ออกสุดแรงนะ
ต่อต่อ
ว่าหนูชนะใช่ป่ะ
ใช่
ออกสุดแรงนะ
ว่าหนูชนะ
ต่อครึ่งแรงเหรอต่อครึ่งแรง
ออกสุดแรง
เดี๋ยวเพิ่ง
ออกสุดแรงนะ
มันมันมันต้องมันต้องไม่ห่างกันมาก
อืม
ใช่ไหม
ต่อไหมมีต่อไหม
อ่า
มันต้องไม่ห่างกันมาก
อ่าอ่า
ใช่ค่ะ ต่อครึ่งแรงไหมอาจารย์
สุดแรง
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะแยก
เพิ่งอ่า
อืม
กันก่อนแยก
อ้
เออ
แยกกันก่อน
าวมา
อ่า
แยกกันก่อน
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 อ่า
อ่ะ
อ่า
อ่า
สาม
นับนะกรรมกรกรรมกร
สอง
อ่า
กรรมการ หนึ่ง
จุดโป๊ะ
สองสาม
อ่า
อ่ามา
อ่าดู
โอ้โ
เอาดู
ห้ามห้าม
บอกแล้ว
ห
ห้ามมือเท้าห้ามเอามือเท้าโต๊ะนะอุ้ยอุ้ย
บอกแล้ว อุ้ยเห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ล่ะเห็นบ่ล่ะ
โอ้โห
สุดแล้ว
โอ้ โอ้
โอ้
โอ้
ลานมัน อยู่ลานมันถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ
บอกแล้วเนี่ย บอกแล้วเนี่ย ทำธุรกิจโรงสี แบกข้าวลงจากรถ ถูกต้องแล้วเนี่ยเห็นไหมการพูดผิดไหม
เมื่อกี้พี่ยินบอกว่าไงสองต่อหนึ่ง
โอเค
สองต่อหนึ่ง
ก็ดูไม่เราเรารู้ตั้งแรกแล้วว่าเราสู้เองไม่ได้หรอกเพราะอะไรรู้ไหมดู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 หน่วยก้านลำแขนเราก็รู้แล้ว
เขาเป็นคน
เองแขนเองใหญ่กว่าอาจารย์เอง
อาจารย์มาพูดแบบนี้ผู้ชายก็ไม่มีใครจีบหนูเลย
เขาเป็นคนออกกำลัง
ฮะ
อ่ะคนเนี้ย
เขาเป็นคนออกกำลัง
เฮ้ย สมัยก่อนโหนรถเมย์เป็นกระเป๋ารถเมย์โหนรถเมย์นะเนี่ยเป็นแขนใหญ่นะเนี่ย
อ่าจ่ายตังค์ยังฮะจ่ายตังค์หน่อย
เออ เออ
สามบาทห้าสิบพี่
กระบอกตัวอยู่ไหนล่ะ
เนี่ยเนี่ย
เออ
โอ้โห
โอ้ยมันเฮ้ยมันนั่นจริงๆ
สุดไหมสุดไหม
เฮ้ยเราเคยงัดข้อกับผู้ชายด้วยกันนะไอ้นี่มัน
ยังไม่รู้ซะแล้ว เขามวยล่าเดิมพันมาแล้ว
ไอ้นี่มันแบบ ไอ้นี่มันนั่นเลยนะ
แรง
ใช่ไหมเป็นไง
เฮ้ย แรงแขน
แรง
มันแรง
โอ
แบบสุดแรง
มากเลย อืม้
ยืดสิครับยืดครับยืด
ยืดยืด โอ
แข็งแรงมากเลย้
คออยู่นู่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยอาจารย์ว่าอย่างนี้นะเองเองทำคอนเทนต์อะไรก็สำเร็จมานะที่เท่าที่เห็นใช่ไหม
อือ
เองทำเพาะกายเถอะ
อุ้ย
นะ นี่นี่ทำเพาะกายนี่ยกน้ำหนักดู
อันนี้ก็
เอาเอาเอาต่อไปเอายกไปยกมาแล้วมีคนเชิญไปเข้าทีมยกน้ำหนักแล้วก็ ไป
อาจารย์มันน่าเกลียดเด้
ฮะ เห็นเห็นเห็นไหมนักนักกล้ามผู้หญิงที่เขาโชว์ทั่วโลกอ่ะ
บ้าอู้ยมันใหญ่มันก็เป็นตาย่านผู้ไส้แต่เขาสิมากเขาก็
เอาเรามีเรา
ทีมหนูหมด
ร่างกายเราอำนวยเป็นพรสวรรค์ให้เราเราจะ
โอ้อาจารย์ก็โหไปไปไกลเลยอ่ะไปถึงเพาะกายอ่ะ
เราจะทิ้งโอกาสทำไม เราจะทิ้งโอกาสทำไม
อาจารย์ไปไกลอาจารย์ไปไกลแล้วอ่ะให้หนูเพาะกายอ่ะ
วันนี้
เอามัน
ถ้าหนูถ้าหนู
ฮะ
ถ้าหนูชนะอาจารย์ยินอีกคนนึงหนูถึงจะยอมรับว่าหนูเหมาะกับตรงนั้น
เดี๋ยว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 
อ่า
อาจารย์ยินบอกว่าไม่ถามเลย
แกเป็นมือกล้องไงแกเป็นตากล้อง
แค่นี้พี่ก็แอบเป็นห่วงหนุ่มๆที่จะเข้ามาจีบหนูแล้วว่า คุณควรเตรียมเตรียมรับสถานการณ์อะไรไว้บ้าง
ก็แต่ว่า กำลังแขนไม่ธรรมดา
ใช่
ครับกำลังแขนไม่ธรรมดา
ล็อกคอมีตายอ่ะ
ไม่อาจารย์อย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งอย่าพึ่งแบบนั้นกับหนู
เตรียมตัว
เฮ้ยสมัยเป็นวัยรุ่นนี่อาจารย์เดาได้เลยว่าไอ้โต่งนี่เวลามีงานว่าต้องเต้นหน้ารถบัมทั้งคืนแน่นอน
หนูหนูหนู คือ
โอ้
คือออกกำลังกายแบบมีกำลังวังชานี่
โซยู
อืม
เวกกี้ไฟโต้น้ำผักทดแทนการกินผักได้หลายกิโล
แล้วอะไรอีก
อืม
แล้วก็
คอลลาเจน
พริกป่นซอสผัดตามสั่งพริกป่นเจ๊แตนตักมีกะปิหวานนะฮะ
โอเค
เรียบ
ขอบคุณสปอนเซอร์ที่จะอยู่ในคลิปผม
เอาสรุปก็เสียตังค์เหรอเนี่ย
เฮ้ย
อืม
แม่พลาดแล้ว
วิวละบาท วิวละบาทไม่
เสีย
พลาดละกูพลาดละพลาดพลาดพลาด
แพงเลยไม่แพงเลย
โอ
พลาดพลาด
ไม่แพง
้ย ขึ้นลิฟต์ค่ะขึ้นลิฟต์แม่ขึ้นลิฟต์
บ้าเหรออยู่ๆเรียกเก็บสปอนเซอร์เฉยแบบนี้ก็มีอ่ะ
สปอนเซอร์อะไร
หลอกลวง
ก็เมื่อกี้ หลอกให้หนูพูดแล้วก็เก็บเรียกเก็บสปอนเซอร์
เสียงไงแม่
เหรอ
วิวละบาท
เหรอ
ตายแล้ว
เหรอ แล้วทำไง ก็ดีก็
จ่ายสิ
แล้วพูดไปแล้วด้วยค่ะหลักฐานมีทั้งภาพและเสียงเนาะ
ดีก็ดีเลย เออก็ดีไงก็ดี
ยังเนื้อกันจ้ะ
ก็ดีไงก็ดีไงก็เนี่ย
บ้าเปล่า กินน้ำก่อน
เนี่ยเออพี่ยังไม่ได้ตังค์ก็จะครูอาจารย์ก็ได้ตังค์ไง
เดี๋ยวหนูเอาคืน
ใช่ไหม ฮะ
เดี๋ยวเอาคืนคลิปหน้าเอาคืน
เออ
ปิดคลิปเท่านี้แหละ
อืม
คุณศิลาแรง อาสาลี คุณจำไว้เลย กับคุณวสุห้าวหารสองบรมครูของดิฉัน
เฮ้ยนี่นี่อันนึง
คุณจะต้องเจอตั๊กแตนเอาคืน
เฮ้ยเฮ้ย อันนึงน่าทำนะรู้ไหมอะไรอันนึงอันนึงน่าทำนะ
น่าอย่างงี้อ่ะ
คือแฟนคลับเราอ่ะผู้หญิงนะเอาผู้หญิงไม่เอาผู้ชายนะ
อ่า
แฟนคลับเราน่ะ คนไหนมั่นใจ
อืม
มางัดข้อกับแตนเลย
โอ้โห
เอาตั้งตั้งตั้งรางวัลเลยตั้งรางวัลเลย
ทางงัดข้อเลยตอนนี้
ตั้งรางวัลเลย
เดี๋ยวอาจารย์เริ่มเปิดบ่อนแล้วนะคะตอนนี้ คือเป็นเจ้าของบ่อน
ไม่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 งัดงัดข้อกันไงก็แข่งกีฬางัดข้อกันแต่ว่าอ้าวถ้าชนะแตนได้
นะอ่ะ
gift set ไปเลยมีอะไรบ้างล่ะอ่ากาแฟ
ผลิตภัณฑ์บองแตนแดนโซย
ผลิตภัณฑ์ กาแฟู ปลาร้าบองแตนโซยูต่างๆมีเสื้อ
โอ้ยอย่างนี้ถ้าหนูแพ้ปุ๊บสินค้าหนูก็ต้องเสียฟรีด้วย
มีมีอะไรนะมีมีเสื้อสกรีน
แล้วถ้าหนูชนะ
สกรีนอัลบั้มต่างๆฮะ
แล้วถ้าหนูชนะ แล้วถ้าหนูชนะล่ะ
เขาไม่อะไรหรอกชนะก็คือเขาได้มาร่วมกิจกรรมกับนักร้องที่เขารักไง
น่ะ อีหยังวะคือให้แต่หนูเสียผู้เดียวแม่
ฮะ
ร่วมกิจกรรมนักร้องเงี้ยเห
อ่า
คือมีแต่เสียกับเสียแม่
รอ
สิ่งที่เธอได้คือเธอได้ entertain entertain แฟนคลับเธอไงอันนั้นคือ
อื
มันก็เมื่อยเด้
รางวัล
ม
เฒ่าแล้วเด้
ฮะ ฮะ
เฒ่าแล้วก็เริ่มเมื่อยแล้วเด้ก็ entertain เขามายี่สิบปีแล้วอ่ะ
อืม entertain ต่อไปอีก
ออกแนว power ฮะ
อืม ฮะ
คือแบบ หนูว่าอาจารย์กินปลาเข็งมั่งดีกว่าอาจารย์อย่าพูด
ฮะ
กินปลาเข็งมั่งกินปลาเข็งอร่อย
เอาเมื่อกี้บอกให้บอกเนี่ยเนี่ย
นะ ไม่หนูหนูหนูรู้เลยรู้เลยว่าคนที่เขาดูอ่ะเขาจะรู้ทันทีว่าอาจารย์อยู่จังหวัดไหนไหนลองยิ้มสิ
อ่า ไหนคะ
อุ๊ยแปดริ้ว
อยู่จังหวัด อ๋อ
ไหนลองคนนี้สิคะลองคนนี้สิคะยิ้มค่ะยิ้มยิ้มค่ะคุณ
เดี๋ยวกินก่อนดิ
โอ้ย
ฮะ
อันพอเพื่อชีวิต
ฮะ
อ่ะยิ้ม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 แบบยีตายิ้มยิ้มยิ้มเยอะยิ้มยิ้ม
เออ
เออหนึ่งสองสามยิ้มยิ้มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดนำบางน้ำเปรี้ยวจ้า
ยิ้มกุ้มกิ่มมากเลย โอ้
คือไปกลับแปดเลี้ยวสามรอบของพี่
ใช่ เนี่ยเยอะเยอะนะสุดยอดนะ
ไปกลับสามรอบ
บอกเลยอ่ะคือแบบที่สุด number one นะฮะ
โอ้
ก็กินข้าวลงไปนี่คุย
โอ้โหอาหาร
กิน
คุยอย่างเดียว คุยอย่างเดียว
กินกิน
คือเผลอไปแป๊บเดียวนะฮะหายไปสองจานแล้วครับนี่วันนี้อะไรฮะ
เบรกของกิน อันนี้คืออะไรอ่ะ
เนื้อแดดเดียว
เนื้อแดดเดียว
รู้ได้ไงมันแดดเดียว
เขาบอกมา
รู้ได้ไงมันเป็นเนื้อแดดเดียว
เออเอออันนี้น่าคิด
เขาอาจจะตากสองแดดสามแดดก็ได้
ถามน้องก็เนี่ยนี่น้องมาแล้ว
ไม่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 
โอ้ยไม่แน่จริงวันนั้นเล่นมุกไก่บ้านมา
เออ
โถ เราก็นึกว่าวันนี้จะมีมุกแดดเดียว
เนื้อแดด
แหม
มุกไก่บ้านยังไงนะ
เดียว
วันนั้นมุกไก่บ้านอะไรวะบอกว่าอะไรวะ
คะ
ว่ามันอยู่ไม่เพราะมันอยู่ใกล้บ้าน
อาจารย์เอออาจารย์อาจารย์รู้ได้ไงว่าไก่บ้าน ก็มันอยู่รอบๆบ้านคนน่ะถ้าเป็นไก่ป่ามันก็ต้องอยู่บน
โอ้ <chuckles>
นี่ไง
จำมุกได้แม่นเลยนะแม่
อ่าอาจารย์วสุชิมดูก็รู้ว่าแดดเดียวเปล่า
อืม
ความหยุ่นความเหนียวนุ่มของ
เป็นไงฮะ
ของเซลล์เนื้อเยื่อของเนื้อยัง้ยังอยู่
โอ ย รู้สึกว่าเป็นทางการขึ้นมาทันที
อ๋อ
รู้สึกว่าดิฉันกำลังดูรายการ MasterChef อะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบ
ของโปรดแกเลยนะเนี่ย
เป็นไงคะอาจารย์
ก็คือข้างนอกอาจจะกรอบกรอบเพราะว่าโดนโดนแดดไปแค่แค่หนึ่งแดดใช่ไหม
อ่า
อ
ครับ
โอ้โห
แต่ครั้นี้พอผ่านจากเนื้อผ่านจากผิวนอกเข้าไปข้างในเนี่ย
ืม
อ่าฮะ
ความนุ่มความฉ่ำน้ำระเบิดออกมาเนี่ยคือ
โอ้โห
โอ้ย
ความนุ่มความฉ่ำน้ำระเบิด
อันนี้คือ อันนี้คืออันนี้คือมั่นใจว่าเป็นเนื้อแดดเดียวแน่นอน
อ๋อเหรอคะ
แต่ถ้าเป็นสองแดดเนี่ย
มันจะเป็นยังไงคะ
แดดมันจะไล่น้ำไปหมดแล้วข้างในมันจะแห้งแล้วมันจะเหนียวกว่านี้
อ๋
โอ้อันนี้อันนี้
อันนี้เชื่อคนชอบทำกับข้าว
อ
ครับ
โอ้มัน
เพราะเราเราทำแดดเดียวกินเองเรา
อ๋อมันจะมีที่มาที่ไป
อันนี้เชฟ
ใช่
ถ้าแดดเดียวจะเป็นอย่างนี้
จานหนึ่งนะฮะเชฟจานหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
เขาจะไม่เขียนเพลงแล้วต่อไปนี้เขาจะ
ใช่
เขาจะเป็นเชฟ
วิจารณ์อาหาร วิจารณ์อาหาร
นี่อร่อยนะเนี่ยนี่
ส
นี่คือ
สรุปคุณคุณยังขายเพลงอยู่ไหมฮะ
ขายอยู่ครับ แต่ว่า
เดี๋ยว
รีบตอบเลย
คือคือตอนนี้ยังขายเพลงอยู่นะ
ขายเพลงอยู่
ไม่ได้ไม่ได้เป็นเชฟอย่างเดียวนะคะ
ไม่ไม่ใช่มันอย่างเดียวครับ
อ่า
อันนี้ก็ชอบพอๆกับเขียนเพลงเราชอบทำกับข้าวอืม
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ยสมมติอันนี้เราจะปุ๊บเรากินเข้าไปเราเราจะรู้เลย
อ่า
มันมีหลอดไฟขึ้นหัวแล้วเฮ้ย
อ่า
อ๋อ
เดี๋ยวนะคุณเคยมีความคิดที่จะแต่ง
อืม
ซื้อได้ไหมแม่
เพลงเกี่ยวกับเรื่องเนื้อแดดเดียวไหมคะ
มันมีมันมีคนแต่งแล้วนะ
ซื้อ
เอ้ยอย่างเช่นยังไงอะถ้าสมมติว่าอ่ะหนูเนี่ยอ่ะ
อืม
คืออยากอยากทดสอบความเป็นบรมครูของคุณเนี่ยอ่ะ
อ่ะกดกดลงได้เลยแม่
อ่า
บรมครูถ้าสมมุติว่าจะแต่งเพลงคำว่าเนื้อแดดเดียวเนี่ยคุณจะแต่งออกมาให้เป็นยังไงสมมติเอาขอเป็นแค่วรรคเดียวพอท่อนเดียวพออ่ะสมมติวรรคเดียวพอ
โอเคแล้วก็กดย้อนกดย้อนได้เลย ใช่
อืม
อ่ะ
โดนสด
เกี่ยวกับเนื้อแดดเดียวอืม
อันนี้ไหม
โดนสดกันไปเลยจ้ะ
เอาแล้วเว้ย
เนื้อแดดเดียว แปลให้เป็นอะไรก็ได้จะเกี่ยวกับเรื่องความรักหรือจะเกี่ยวกับอะไร
มันจะได้
เอาอะไรเกี่ยวกับอะไรดีล่ะ
แต่ให้มันมีคำว่าเนื้อแดดเดียวอ่ะ
เกี่ยวอะไรดีล่ะ
อ่า
อ่ะ
ไอ
อะไรก็ได้ขอให้มันมีคำว่าเนื้อแดดเดียวอยู่ในเนื้อเพลงอ่ะหนูอยากจะรู้
อืม
อืม
สัก
เดี๋ยวนะ
ติ๊กตัก
อืม
เดี๋ยว
ติ๊กตัก
นะ
สิเดี๋ยว
ติ๊กตัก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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ติ๊กตัก
อือหือ
ติ๊ก ตักติ๊กตักให้เวลาไม่นานให้เวลาไม่นานบรมครูอย่างวสุห้าวหอน
กลับมาก็ได้เป็นท่อนหนึ่งแล้วล่ะ
อ่ะตึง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 
มันต้องคิดนะมันต้องคิดนะเนี่ย
อืมอืม
อะไรก็ได้ที่ให้เป็นเนื้อแดดเดียวอะไรก็ได้ที่ให้เป็นเนื้อแดดเดียวแต่ขออย่างเดียวขอแดดเดียวแดดเดียวแดดเดียวแดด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 เดียว
อืม
อย่าแพ้ลูกศิษย์นะจ๊ะเมื่อกี้แพ้ไปแล้วยกหนึ่ง
โอ้เดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้ก็
อ่ะ มาละ อ่ะฮะ อันนี้มันคือเนื้อแดดเดียวแต่ว่าอ่ะ
สมมติว่าสมมติสมมติสมมติเรามองเข้าไปไหม
อ่ะ อือฮะ
อ่าสมมติเราเราเปรียบเทียบเราเปรียบเทียบเกี่ยวกับความรักนะ
จะแต่งเป็นเพลง อืม
อ่
อืม
สมมติว่า
าเนื้อแดดเดียว
โอ้ยความรัก
สมมติแต่งแต่งให้ตรงกับเขียนให้แต่งให้ไม่ตรงมันร้องปุ๊บ
อ่ะ อ่ะ
โอ้อันนี้คืออันนี้คือที่มาของเนื้อเพลงนะครับเนื้อ
เออนะครับ
อ่ะ
แดดเดียว
ฉัน ฉันเป็นแค่เนื้อแดดเดียว ถูกเธอเก็บไว้กินทีหลัง
โอ้ย
แพ้เนื้อสดนั้นทุกอย่าง
ว้าย
แพ้เนื้อสดนั้นทุกอย่างเพราะเธอคบเขาทันที
โอ้โห เออเป็นไง
อืมอันนี้เก็บไว้กินทีหลังไง
ฉัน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 เป็น
เออ
เหมือนกับเหมือนกับ
ฉันเป็นแค่เนื้อแดดเดียว
เหมือนกับคนที่แบบ เหมือนกับคนที่แบบเอ้ย ไปกินเมื่อไหร่ก็ได้เว้ย
เออ
ตากไว้กินที่บ้านแล้วแต่ว่าเนื้อเนื้อเนื้อสดอร่อยกว่ากูกินตอนนี้เลย
กราบ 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 ฉันเป็นแค่เนื้อแดดเดียว
ไม่ไม่ต้องให้เวลาคิดมันมันจะคิดได้ดีกว่านี้มันจะคิดอันนี้
โอ้นี่ขนาดให้เวลาน้อยมากนะ
อืมได้ไปแล้วหนึ่งท่อนนะคะ
มันมันมันจะคิดได้ดีกว่านี้
จองนะครับเพลงนี้จอง
เออฉันเป็นแค่เนื้อแดดเดียว
ถูกเธอเก็บไว้กินทีหลัง
ถูกเธอเก็บไว้กินทีหลัง
อืม
แพ้คนที่เป็นเนื้อสดทุกอย่าง
แพ้คนที่เป็นเนื้อสดทุกอย่าง
เพราะเขาเลือกเออเขาเพราะเขาเลือกคบกับเธอทันทีไอ้เพราะเธอเลือกคบกับเขาทันที
เพราะเขา เพราะเธอเลือก
สวบก็ได้นะสวบ
เลือกกินเขา
อ่ะ
สวบ
ทันที
ฉันเป็นแค่เนื้อแดดเด
เอ๊ะมันจะออกีเพลงทางอีโรติกหรอ
ยว อะอะไรฉันเป็นแค่เนื้อแดดเดียว
ถูกเธอเก็บไว้กินทีหลัง
ถูกเธอถูกเธอเก็บไว้กินทีหลัง
อืมแพ้คนที่เป็นเนื้อสดทุกอย่าง แพ้เขาที่เป็นเนื้อสดทุกอย่าง
อ่ะ ฉันเป็นแค่เนื้อแดดเดียวถูกเธอเก็บไว้กินทีหลัง
อืม
แพ้เนื้อสด
แพ้เขาแพ้เขาที่เป็นเนื้อสดทุกอย่าง
แพ้เขาแพ้เขาแพ้เขาเป็นเนื้อสดทุกอย่าง
อืม ถูก
อะไรต่อลืมแล้ว
ถูกเขาถูกอ่าถูกถูกเธอกินเขาทันท
ถูกเธีอกินเขาทันทีโอ้ตายแล้วนี่คือนักปราชญ์จริงๆนะคะ
โอ้ยอม
นักปราชญ์นะคะที่ถือมีดตลอดนะคะคือปราชญ์นะฮะ
อืมโอ้โห
ปาดไก่ไงปาดไก่
คนละปราชญ์โอ้ต้องยอมแกนะ
ไหนขอชิมหน่อยสิแดดแดดไม่แดดแดด
โอ้โหเนื้อแดดเนื้อแดดเดียวนะฮะ เอ่อถ้าเป็น คุณ ยีนศิลาแรงนะฮะคุณจะแต่งออกมาให้เป็นอย่างไรนะดิฉันก็อยากจะทราบเหมือนกัน
พี่น่าจะออกมาทางสายร็อกเลยนะ
นะฮะ พี่ยีนนะฮะอ่ะ
ทาง
อ่ะคุณแต่งเนื้อแดดเดียวออกมาเป็นยังไงให้มันมีคำว่าเนื้อแดดเดียวเกี่ยวกับเนื้อเนื้อเพลงอะค่ะ
ฮะ เดี๋ยว เมื่อยมือจะโดนมันงัดงัดข้อเมื่อกี้เลยเฮ้ยมันมัน
อ่ะ
เฮ้ยมีปากเป็ดด้วย
มันล้าจริงๆนะ
อ่ะเอาเอาเนื้อแดดเดียวก็ได้อ่ะลงอ่ะหรือจะเอาปากเป็ดก็ได้อ่ะเอาสักอย่างหนึ่ง
มันกล้ามเนื้อไม่ออกกำลังกาย นาน
วายวาย
ยังไงฮะ คิดก่อนอ่ะเอ่อกำลังใช้อารมณ์ คือในความสุนทรีนะฮะในการแต่งออกมานั้น
ปากเป็ดอยู่แบบเป็ดเป็ดแบบคนเป็นน้อง
เดี๋ยวนะคะ
มันคนละ
โทษนะคะ
เอ๊ะยื่นผมว่ามันง่ายไหม
อันนี้มันคุ้นๆนะคะ อันนี้มันคุ้นไปอ่ะแล้วมันก็รู้สึกว่า
มันมันคำร้องใครนะ
เออ
คนร้องใครนะ
โอ้โห
นี่ไงคนแต่งอยู่ข้างหลังเนี่ย
เออ
ปากเป็ดว่าไงเขาเอาเพลงคุณไปเป็นปากเป็ดแล้วค่ะ
ปากเป็ดอยู่แบบเป็ดๆก็จินจินตนาการ
เมื่อกี้มือไม่ว่าง
ข้อมันเป็นเรื่องจินตนาการจินตนาการยังไงก็ได้กับอะไรก็ได้ในโลกนี้เราจินตนาการไปเถอะ อืม อืม
ก็ยอมยอมให้เป็นปากเป็ดใช่ไหมคะ
อืม
ปากเป็ดหมดไปแล้วค่ะสุดอะ